สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ตามสัญญาจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการเติมเงินแล้วก็ลงทุนให้เพื่อนๆดูนะครับ เว็บนี้นะครับมีชื่อว่า EVMasters นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการถอนเงินให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ เว็บนี้นะครับสามารถถอนเงินได้จริงนะครับ สร้างรายได้ได้จริงๆนะครับ โอเค คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเติมเงินให้เพื่อนๆดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เรานะครับเลือกกองทุนที่เราต้องการลงทุนนะครับ ผมจะลงทุนกองทุนที่สองนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับผมมีอยู่ที่เก้าสิบ บาทแล้วนะครับ ผมจะเลือกเติมอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ คลิกเติมเงินได้เลย เพื่อนๆสามารถเติมเงินผ่าน True Money Wallet นะครับ ทีนี้ผมจะเติมเงินผ่านธนาคารนะครับ ผมจะเติมอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้ามาที่หน้าการชำระเงินนะครับ เดี๋ยวผมขอโอนเงินแป๊บนึงนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการโอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรากลับมาที่หน้าหลักได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากลับมายังที่หน้าหลักได้แล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ เรามียอดเงินที่ใช้ในการลงทุนนะครับ มีทั้งหมดอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเช็คดูประวัติการเติมเงินได้นะครับ นี่เลยนะครับ ประวัติการเติมเงินทั้งหมดอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เราก็จะมาลงทุนให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ลงทุนกองทุนที่สองนะครับ กดลงทุนเลยครับ ประสบความสำเร็จในการลงทุนแล้วนะครับ หลังจากที่เราลงทุนสำเร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกเข้ามาที่คำว่าของฉันได้เลยนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับ คลิกเข้าไปที่คำว่าประวัติการลงทุนตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับ ก็จะเห็นกองทุนที่เรานะครับเพิ่งลงทุนไปนะครับ นี่ก็คือกองทุนที่ผมเพิ่งลงทุนไปนะครับ รายได้ทั้งหมดที่ผมคาดหวังนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ บาทนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวสอนเติมเงินลงทุนนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับชอบวิธีการหาเงินออนไลน์แบบนี้นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์สมัครได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สมัครแล้วนะครับ ก็อย่าลืมทักมาผมเพื่อขอเข้าร่วมกลุ่มงานเล่นไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมารีวิวถอนเงินให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย